สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ดูสัญญาณของ SET ในช่วงเช้านะครับ SET ช่วงเช้านั้น ตอนนี้บวกอยู่ 2.24% 2.24 จุดนะครับ ราคาของ SET นะครับ ตอนนี้ล่าสุดบวกไป 3.06 จุดนะครับ ขออภัยนะครับ ที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ราคาของ SET อยู่ที่ 1,257.66 จุดนะครับสำหรับราคาของ SET นะครับ ส่วนตลาด MAI พลิกมาลบนะครับ หลังจากที่เปิดตลาดมาบวกเช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ติดลบไป 0.53 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 214.49 จุดนะครับ มาเราลุ้นกันนะครับให้บวกขึ้นมาทั้งตลาดทั้ง 2 ตัวนะครับ ไปดูนะครับจังหวะของเราจะเก็งกำไรจาก Top Money In นะครับคือตัวไหนมีเม็ดเงินเข้ามามากที่สุดตัวนั้นจะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ โดยตัวแรกวันนี้ก็คือ KBank นะครับ KBank นั้นราคาบวกขึ้นมา 1.50 บาทนะครับโดยมีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 202.21 million นะครับ ราคามาอยู่ที่ 188 บาทนะครับ มาดูกันนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 12% สำหรับ KBank 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4% นะครับ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไป 1% นะครับ เพราะฉะนั้น PE อยู่ที่ 8.88 เท่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ 6.43% มี EPS ที่ 16.29 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ตัวนี้คือกำไรสุทธิ ส่วนมีการปันผลที่ 2 บาท นี่คือ KBank ไปดูจังหวะกราฟหรือจังหวะที่จะเก็งกำไรนะครับ กราฟก็บอกว่าราคาเก็งกำไรได้ต่อไป มีโอกาสที่ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression ตอนนี้ราคาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ โดยนะครับราคาล่าสุดที่ 188 บาท จะมีโอกาสทำกำไรต่อไปในอาทิตย์หน้า ไปชนกำไรที่ราคา 189.15 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นกำไรที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับ ที่119ไอ้189.15 แล้วจังหวะถัดไปจะขึ้นไปที่ 200 บาทในวีคถัดไปนะครับ โอกาสจะทำกำไรขึ้นไปต่อนะครับ แม้ว่า volume จะเข้าเล็กน้อยเป็นสีแดงนะครับที่ 2.50 million นะครับ แต่ว่า MACD Sideway ขึ้นไปนะครับการ sideway up ขึ้นไปยืนอยู่ที่เส้น Signal พอดี แต่ว่ายืนเหนือเส้น zero นะครับ ส่วน RSI Sideway ขึ้นไปเกือบชน overbought ที่ ที่ราคา 66.96 จุด ถือว่าขึ้นไปเยอะทีเดียว เพราะนั้นราคาจะขึ้นไปแล้วก็จะไปชนกรอบ linear regression พร้อมกัน เพราะนั้นราคาตัวนี้แน่นอนว่าจะไปที่ 200 บาทได้ในที่สุดนะครับ นี่คือ KBank นะครับ ถัดมานะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือตัว Top หรือไทยออยล์นะครับ TOP นะครับ ไทยออยล์วันนี้บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์นะครับ ไปอยู่ที่ 36 บาทนะครับ โดยถ้าดูจาก 3 เดือนที่ผ่านมาเขาทำกำไรไป 10% นะครับ แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาติดลบไป 4.64% นะครับ ขนาดราคาบวกขึ้นไป 0.25 สตางค์นะครับ PE อยู่ที่ 5.36 เท่านะครับ มี yield ที่ 5.31% มี EPS ที่ 5.43 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.80 บาทนะครับ นี่คือไทยออยล์ ไปดูจังหวะกราฟนะครับ จะเก็งกำไรนะครับ จากแนวโน้ม ตอนนี้เป็นแนวโน้ม sideway ออกด้านข้างนะครับ และกำลังจะหาทางกลับขึ้นไปอยู่ตรงกลางของ Bollinger Band ถ้าเขาสามารถกลับขึ้นไปอยู่ตรงกลางได้จะเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนะครับ อาจจะทำกำไรไปใกล้สุดนะครับ ตัวนี้ราคาล่าสุดที่ 36 บาท จะทำกำไรขึ้นไปใกล้สุดที่ 37.42 บาท นั่นคือเส้น Bollinger Band ด้านบน ก่อนที่จะ sideway up ขึ้นไปทำกำไรสูงสุดที่ราคา 40.36 บาท จากนี้ไปก็อีกประมาณ 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับ โดยนะครับราคาของ volume เข้าเล็กน้อยเป็นราคาขายส่วนใหญ่ที่ 3.93 million ส่วน RSI Sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ 50 พอดีนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ MACD ยังต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็อยู่สูงกว่าเส้น Zero นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ยังคงมีโอกาส sideway ออกด้านข้างนะครับ ยังคงทรงๆตัว แต่ว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปที่ 37 บาทสำหรับไทยออยล์นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่ 3 กันนะครับ ตัวที่ 3 เป็นอย่างไรบ้าง ตัวที่ 3 ก็คือ BM นะครับหรือบำรุงราษฎร์นะครับ Hospital นะครับบำรุงราษฎร์ Hospital บวกขึ้นไป 2 บาทสำหรับวันนี้นะครับ ราคามาอยู่ที่ 173.50 บาท โดยมีเม็ดเงินทั้งสิ้น 36.39 million นะครับ แล้วก็ราคา 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ติดลบไป 2% 3% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไปอีก 1% ส่วน 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาลบไปอีก 1% เช่นเดียวกัน แต่ว่าวันนี้บวกขึ้นไป 1.50 สตางค์นะครับ PE อยู่ที่ 18.13 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 2.92% มี EPS หรือกำไรสุทธิที่ 7.08% 7.08 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ นี่คือกำไรสุทธิต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 2 บาทนะครับ นี่คือ BH นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟก็บอกว่าราคากำลังจะ sideway ขึ้นไป พยายามจะยืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าราคายังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ราคาจะค่อยขยับขึ้นไปอยู่ตรงกลางของเส้น Bollinger Band ก็หมายความว่าราคาจะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะเก็งกำไรได้จากราคาปัจจุบันที่ราคา 173 บาท มีโอกาสจะทำกำไรขึ้นไป 181 บาทนะครับ แล้วก็ถ้ายังคงแข็งขันหรือว่าอดทนถือต่อไปอีก 1 เดือนราคาจะไปที่ 210 บาท นี่คือจังหวะขาขึ้นของ BH นะครับ แม้ว่า volume จะมีเพียงเล็กน้อย มีเป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ 1.09 million นั่นเองนะครับ RSI Sideway ถึง Sideway ออกด้านข้างที่ 44.88 ยังถือว่าเป็นจังหวะทรงๆตัว Sideway ไปด้านข้าง เช่นเดียวกับ MACD ต่ำกว่าเส้น Signal ต่ำกว่าเส้น Zero เพราะฉะนั้นรอการที่จะพุ่งกลับพลิกกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาจะสามารถทรงๆตัวอยู่นะครับ ก็ดูกันไปนะครับสำหรับ BH นะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นั่นก็คือตัว Advance Advance วันนี้มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 34.59 million นะครับ ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ ราคาอยู่ที่ 312 บาทนะครับ ถ้าดู 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 4% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไป 0.65% แต่ว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาติดลบไป 0.64% นะครับ PE อยู่ที่ 21.65 เท่านะครับ มี yield ที่ 3.40% มี EPS 11.39 สตางค์ต่อหุ้นนี่คือกำไรสุทธิต่อหุ้น แล้วก็มีการปันผลที่6บาท89 สตางค์นี่คือ Advance นะครับ ราคานะครับไปดูจังหวะราคาก็กำลัง sideway ขึ้นไป ตัวนี้ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แม้ว่าจะมี volume เข้ามาเป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ 0.83 million และ MACD ยังต่ำกว่าเส้น Signal แต่อยู่สูงกว่าเส้น Zero นะครับ ส่วน RSI Sideway ด้านข้างอยู่ที่ 54 ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ โดยมี Parabolic SAR รองรับ แล้วก็เส้น 200 วันรองรับ ราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบนะครับ แนวต้านใกล้สุดที่ 319 บาทนะครับต้านใกล้สุด 319 บาท ส่วนถ้าอดทนถือไปอีก 2 อาทิตย์ ราคาจะไปที่ 325 บาท จังหวะโอกาส sideway ขึ้นไปของ Advance นะครับ จาก ราคาปัจจุบัน 312 บาทนะครับจะขึ้นไปที่ 321 บาทนะครับถือว่าเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ KTC นะครับ KTC วันนี้บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์นะครับมาอยู่ที่ 27.25 บาท โดยมีเม็ดเงินทั้งสิ้น 28.19 million จาก 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ แนวโน้มของเขาติดลบนะครับ ติดลบไป 0.91% ส่วน คือ 1 เดือนที่ผ่านมาขออภัยด้วยนะครับ เขาบวกขึ้นไป 9%นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 9%แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 0.91% ขออภัยนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าสับสนนะครับ 1 เดือนเขาติดลบไป 0.9% 1 1 1 1 เดือน แต่ว่า 1 1 คือ 3 เดือนเขาติดไป 0.9 1 เดือนติดลบไป 6 นะครับ แล้วก็ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ติดลบไป 1%ต้องกราบขอประทานอภัยอย่างยิ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ PE อยู่ที่ 9.17 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 4.89% นะครับ แล้วก็มีกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 2.21 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 1.32 สตางค์นะครับ นี่คือ KTC นะครับ ไปดูจังหวะของ KTC จะเก็งกำไรอย่างไรดีนะครับ KTC ยังคง sideway ไปด้านข้าง แล้วก็มีโอกาสจะเด้งนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band มาบวกกันกับเจอกันกับ Linear Regression ราคาจะเด้งขึ้นไป เพราะนั้นต่อไปจะเป็นขาขึ้นนะครับ ต้องอดทนถือต่อไปให้ราคา sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาล่าสุดอยู่ที่ 27 บาท มีโอกาสขึ้นไปทำกำไรสูงสุดที่ 32 บาท ถ้าเกิดท่านนักลงทุนอดทนถือแล้วก็ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ท่านเชื่อหรือเปล่าต้องติดตามดูกันต่อไปในอีก 1 เดือนข้างหน้านะครับ สำหรับ KTC นะครับ แปลว่า volume วันนี้เป็น volume ออกส่วนใหญ่นะครับ อยู่ที่ 3.41 million แต่ว่า RSI Sideway ออกด้านข้างอยู่ที่ 35 นะครับ แล้วก็ MACD นั้น ยืนอยู่บนเส้นสัญญาณต่ำกว่าเส้น zero นะครับเพราะฉะนั้นราคายังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับช่วงจังหวะนี้ก็ต้อง ดูจับตาดูราคายังคงไม่พุ่งขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็มาแนะนำให้ท่านนักทุนได้ลง พิจารณาดูนะครับถึงแนวทางการเก็งกำไรในหุ้นแต่ละตัวว่าเราจะเข้าช้อนซื้อในวันนี้อีก2 วีคอีก1เดือนข้างหน้ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปทำกำไรขึ้นไปให้ท่านนักทุนได้เท่าไหร่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็มาอ่านเกมกันนะครับว่าจังหวะแต่ละการที่จะเข้าเก็งกำไรนั้นจะเก็งกำไรได้ ถูกต้องแม่นยำหรือเปล่า ท่านโปรดติดตาม กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ